รำวงบ้าน
เดี๋ยวช่วงนี้รับฟังผลงานเพลงช้าๆกับพวกเราสักช่วงแล้วกันก่อนที่อยู่ความสนุกด้านหน้าเวทีกับพวกเราแล้วกันฮะ ผลงานเพลงซึ้งๆกินใจกับพวกเราช่วงนี้แล้วกันครับผม เธอคือคนที่ฉันเฝ้ารอมานานแสนนาน เหลือเกิน ใจ ที่ไม่เคยให้ใคร ไม่นานเท่าไร ยังเหมือนเดิมโปรดเชื่อใน คำว่ารักถ้าถามว่ารักเธอมากแค่ไหน ไม่รู้เลยจะทำอย่างไรให้รู้ในใจ ดวงนี้ หากพรุ่งนี้ไม่มีเธอจะมีค่าอะไรโลกใบนี้เธอคือรักเดียวที่ฉันมีตลอดไป ไม่อาจบอกว่ารักเธอมากแค่ไหนบอกเลยทั้งใจจะมีเพียงแค่เธอ แม้วันคืนไม่ได้เจอ ไม่ต้องกลัวเพลอไม่มีใครแค่มีเธอเป็นเพียงปลายฝันและเธอเท่านั้นคือพลังหัวใจ แม้เส้นทางจะห่างไกล แต่ไม่ไกล เกินคิดถึง กัน สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับด้วยแล้วกันครับผม บอกเธอใน คำว่ารักถ้าถามว่ารักเธอมากแค่ไหน ไม่รู้เลยจะทำอย่างไรให้รู้ในใจ ดวงนี้ หากพรุ่งนี้ไม่มีเธอจะมีค่าอะไรโลกใบนี้เธอคือรักเดียวที่ฉันมีตลอดไป โอ้ไม่อาจบ บอกว่ารักเธอมากแค่ไหนบอกเลยทั้งใจจะมีเพียงแค่เธอ แม้วันคืนไม่ได้เจอ ไม่ต้องกลัวเผลอไม่มีใครแค่มีเธอเป็นเพียงปลายฝันและเธอเท่านั้นคือพลังหัวใจ แม้เส้นทางจะห่างไกล แต่ไม่ไกล ไม่อาจบอกว่ารักเธอมากแค่ไหนบอกเลยทั้งใจจะมีเพียงแค่เธอแม้วันคืนไม่ได้เจอไม่ต้องกลัวเผลอไม่มีใครแค่มีเธอเป็นเพียงปลายฝันและเธอเท่านั้นคือพลังหัวใจ แม้เส้นทางจะห่างไกล แต่ไม่ไกล เกินคิดถึง กัน โอ้โห
ครับผมผ่านกันไปกับบทเพลงช้าๆกันนะฮะ เดี๋ยวช่วงต่อไปขออนุญาตเข้าสู่ช่วงการเปิดวงแล้วก็เปิดตัวกับพวกเราอย่างเป็นทางการเลยแล้วกันนะครับผม สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับผมท่านใดเดินทางมาถึงแล้วเรียนเชิญด้านหน้าเวทีได้เลยนะฮะ และณช่วงเวลาโอกาสต่อจากนี้ไป
รำวงบ้านฉันครับผม
ขอเรียนเชิญทุกๆท่าน ได้มาพบและสัมผัส กันในบรรยากาศของรำวงย้อนยุคเพชรบุรี กับพวกเราทีมงาน มังคุดเพชร โปรโมชั่น และที่ขาดไม่ได้เลยค่ำคืนนี้ต้องขอขอบคุณไปทางคณะท่านเจ้าภาพนะฮะพี่โจสไลเดอร์ซิ่งนะครับผมสำหรับความไว้วางใจกับพวกเราทีมงานครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวกันไว้ด้วยก็แล้วกันนะฮะสนใจติดต่องานได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0818575257 ครับ ครับผมช่วงต่อไปขออนุญาตเข้าสู่ช่วงการไหว้ครูหรือบูชาครูกับน้องๆนางรำกันนะครับ
ฉันคนชาวนาหน้าตาเซอฟังทัสเตอร์ก็พอใจ ไปไหนก็เอาไปด้วยขึ้นเขาลงห้วยก็เอาไป ฟังเพลงตะลุงบ้านนาฟังเพลงตะลุงบ้านนาเขาว่าว่าช่างเขาปะไร สาวทัสตาว่างรักฉันไหม รักกันไม่ผิดหวังขอเพลงให้ฟังฉันก็พอใจขับร้อง เพลงให้เก่งประกวดร้องเพลงวัดไหนเราก็ไป เลี้ยงควายไทยนานาเกี่ยวข้าวเปิดฟังกันเอาสบายใจ คุณพ่อฉันชอบฟังข่าวฉันกับพี่สาวไม่สนใจฟังเพลงลูกทุ่งมานาฟังเพลงลูกทุ่งมานาเขาว่าเราบ้าช่างเขาปะไร บ้านนาไม่ก็สตาริโอไม่มีใช้ถึงมีก็ไม่สนว่าจะเพลงสากลฟุตฟิตพอฟันพวกฉันมันบ้าชอบคาสเตอร์ลูกทุ่งไทย เลี้ยงควายไทยนานาเกี่ยวข้าวเปิดฟังกันเอาสบายใจ คุณพ่อฉันชอบฟังข่าวฉันกับพี่สาวไม่สนใจฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนาเขาว่าเราบ้าช่างเขาปะไร บ้านนาไม่ก็สตาริโอไม่มีใช้ถึงมีก็ไม่สนว่าจะเพลงสากลพุทธฟิตพอฟันพวกฉันมันบ้าชอบทาสเตอร์ลูกทุ่งไทย
ต่อเนื่องกันเลยครับผมอยู่กันในผลงานเพลงขอให้รวยครับ
รำวงบ้านฉันครับผม
ยังอยู่กับพวกเราในช่วงของการไหว้ครูหรือบูชาครูกับน้องๆนางรำกันนะฮะ
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สวยๆใครมีลูกหญิงลูกชายให้ว่านอนซ้อนง่ายอีกด้วย เงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ ถ้าไม่พอขอให้ท่านถูกหวยทุกท่านจงมีราศีผ่องใสให้ทุกจงโยกโศกจงไกล อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย ชาวนาขอให้รวยใหญ่ ชาวไร่ก็ให้รวยด้วยปวงภัยอย่าได้แผ่วผ่านให้พ้นผ่านด้วยแรงบุญช่วยงานหลวงให้เพิ่มขั้นไม่ขาดงานราชก็ให้ไปได้สวยมาช่วยงานบุญกันเยอะไม่เบาขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเราและอย่าลืมซองขาวติดมือก็มาด้วยขอให้รวยขอให้รวยอาที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 อาที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย เฮ้ยเฮ้ยชะฮะ
รำวงบ้านฉันครับผม
ครับผมช่วงนี้ขออนุญาตกราบนมัสการนะครับพระเดชพระคุณนะครับท่านเจ้าวาดวัดโพธิ์ไทยมณีนะครับแล้วก็กราบสวัสดีนะครับไปยังท่านเจ้าภาพของพวกเราด้วยนะครับกับทางด้านของพี่โจสไลเดอร์ซิ่งด้วยนะครับกับงานค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นงานของงานทำบุญบ้านนั่นเองนะครับแล้วก็ขอร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับได้กับทางด้านของพวกเราทีมงานของมังคุดเพชรโปรโมชั่นกันนั่นเองนะครับ